สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า วันนี้กะเตรียมพร้อมมาเก็บเห็ดอีกแล้ว เก็บเห็ดอันเห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดถอนเฮาเด้อจ้าแต่ว่ามื้อนี้ดอกเพิ่นยังใหญ่ละ ดอกเป็นไข่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่งามงามจ้ะ หลังจากที่น้องอิ๋วกะไปฉีดวัคซีนมาเมื่อกี้นี่ฮอดลงรถปุ๊บก็มาเก็บเห็ดต่อเลย ตอนนี้กะยังบ่มีอาการหยังเด้อจ้ะ คิดว่าน่าสิมีตอนกลางคืนพุ่นแหละเด้อ <laughs> มาเฮามาเก็บเห็ดกัน ม่วนๆจ้า ดอกเห็ดเฮา ดอกสะออนเพิ่นพุ่นนะ ดอกตะมุตะมิขนาดเลย เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอติมเลย <laughs> แล้วแต่สิเปรียบเทียบกันไปเนาะจ้า เก็บอยู่ข้างเขาคือเก่า อยู่ริมริมภูเขาลมเย็นเย็น
ใช่
มือคุดกับคนเดิมจ้ะแม่น้องเจ้านายเหมือนเดิม
ฟังด้วยตับตับ
ความแข็งบ่
อืม
ความดินแข็ง
อืม
ดอกสำนี้เฮากะสิบ่ได้เอาสุดรากปานใดเด้อจ้า เอาเท่าที่เอาได้
ช่วยให้หน่อยเลย
แม่น ลงรถปุ๊บมาจากอันฉีดวัคซีนจ้ะของน้องอิ๋วได้ของ โมเดอร์นาสองเข็ม แต่ว่าอันนี้หากลับไปฉีดเข็มแรก
ควาย ขุดไปทางนึง ขาไปทางนึง
ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนดอกพอดีงามพอดีงาม ลุงน้องอิ๋วเพิ่นเจอเพิ่นก็ไปตามน้องอิ๋วมาขุดจ้ะ โอ้ สวยขนาด มักดอกสำนี้ขนาดเลย นึกนึกฮอดขนมสมัยตะกี้เฮาหะนะ ขนมที่เป็นเป็นน้ำตาลก้อนหะนะ กินแล้วมันวูบวูบหะนะ
อืม
สวย ช่อนี้สำหรับปีใหม่บอกจ้ะ ยังบ่ทันได้ปีใหม่
น้อยกว่านี้
อืม ดอกน้อยก็ยังมีอยู่จ้ะ ก็สิขึ้นอีกเรื่อยๆ
น่าจะปีใหม่นี่
เก็บเห็ดข้ามปีกันยังวะเนาะ บ่ได้แม่นอันนี้ข้ามปีเด้อจ้ะ เก็บเห็ดข้ามปีนำ
อ้าวผู้สาวคุด ดึงผัดบ่ขึ้น มันหันละปวดกิน อ้าว ก็กินอยู่ดี งับจานโอ้
สวย <laughs> รถอุ้ยมาได้แต่ไปบ่ได้บ่ รถอุ้ย
รุ่นเอานะ รุ่นเอาเป็นกล้วยก็อยู่กับปวด
อืม ดอกงามงาม น้องอิ๋วหาก็อยากเวลาเจอก็อยากให้มันได้ดอกสนิทจะจังเก็บ ตะกี้ฮะแต่เฮาฮะ เอาไว้บ่ได้หมู่สิมาเอาก่อนก็เลยไว้ให้เพิ่นใหญ่บ่ได้ ดอกสนิทเพิ่นงาม ก็เลยต้องสำใดก็ต้องเอาเลยอันนี้สงสัยบ่มีคนเลาะเนาะไอ้ตามก็เลยอยู่หม่องแปลนๆนี่ก็ยังเหลือรอดมาฮอดซุมื้อนี้
มันลักออก ลักออก มันออกบ่หลายนะคนก็เลยบ่ค่อยหาหักเลย
อันนี้เจออยู่ประมาณสองหมู่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวอันนี้หมู่แรก คลิปนี้สองหมู่ เดี๋ยว
ขาปั้น เฮ็ดทำนี่กัน โย
ทางงัดกันยาวๆได้ขายาวอยู่
โอ้ อย่าท่วง
<laughs> ช่วงปุ๊บขาดปั๊บเลยบะ อืมสองดอก สองแม่ลูก
เสียงบ่คมแล้วบัดนี้
สองแม่ลูกจำมั่ม งัดลวด อ้าวคุณหลอกดาว
เอาไปกิน โอ้ยขาสั่นเลย
งาม จ้ะ ยังอีกบอกผู้นี้อีกหมู่นึงจ้ะ ไป อยู่กลางห่างไกลเพื่อน
อืม
ดอก
หักซ้ำ
แต่ว่างามมุก
นี่ก่อน แข็งมาก ดอกก็คือหักแล้ว หักอีกแล้ว น้ำดอก เน่าจนแต่ยังบ่พ้นดินเลย อืม
เมิดหมู่นี่จ้ะนี่เด้ หมู่เดียวนี่แต่ว่าเพิ่นออกห่างกัน สองหม่อง ดอกงามงามเพิ่นนะ ไปน้องอิ๋วพาเพื่อนพี่น้องไปเบิ่งอีกหมู่หนึงจ้า หมู่หาเพิ่นอยากบานแหละแต่ว่าสีแต่ว่าบานงามจ้ะไปเดี๋ยวเราไปขุดอีกหมู่หนึงกัน นี่จ้ะหมู่ที่สองป๊า
พี่นาย
ด หมู่ที่สองเสียดายเพิ่นบานหมดแล้วจ้าโอ้ยแต่หักหลายขนาดเดี๋ยวสิเลือกเอาเนาะ
เจ้า
เลือกเอาดอกที่เพิ่น บานบานงามอยู่พี่ เต็มเลยจ้ะเต็มกองทางเต็มพื้นเลย นะหมู่ที่สองนี่บคุดจ้ะเด็ดเอาได้เลยหักเอาได้เลย ดอกบานๆ ว่าเพิ่นบานหมดแล้ว
หอมมาก
เนาะ
คุณนะ
ถอดได้ยัง
ถอดได้อีก
โอ้ ถอดได้ยาวอีกเอาประตู
ถอดมึงดูขึ้นไหม
ถอดลองมึงดู
ขึ้นดอกเดียวนะ ดี ดึงตรงๆสิ
พี่นายถอดสิ ดึงสิ
ดึงเห็ดสิ
ดึงเห็ด ไม่ไม่ไม่ดึงเห็ด ดึงเป็นบ่นายเก็บเห็ดดิ เก็บเห็ดให้อันนี้บึงดู
เฮ็ดให้แม่แม่เบิ่งเด้อ
มาเร็ว
ให้แม่อุ้ยเบิ่งเด้อ
ให้แม่อุ้ยตัว
ให้แม่อุ้ยแม่อุ้ยเบิ่ง
บ่บ่ใส่เสียมดอก
อยากใช้เสียมแล้วพู
ระวังกระโดดเด้อ
อย่ามาทางนี้เด้อ <laughs> ดอกบาน
บานหมดละบาน
แม่เพิ่นถอดได้หมดเลยโอ้หมดโคนเลย
หมุนโคน
ยาวมาก
นี่นะ อวบพร้อม
งามขนาดเลย
ยังยังบ่หันปานใด
เนาะ
ยังขาวอยู่
อวบอวบ
ยังขาวยังงามอยู่เลย
บางอันก็ปวกกินเลยเด้อซูนเลยล่มเลย
<laughs>
อันดิ
เต็มตะกร้าค่ะแน่ๆเลย
ซูนเลยล่ม
เต็มตะกร้าเลยแบบนี้ เป็นดอกไม้เลย
ก่อนมาแม่
โอ้
พี่นายอย่าเล่น ที่หัวเนี่ยตามตก
โอ้ โผดโผ สะออนแต่เพิ่น ดอกน้อยๆเนาะถอดปืดถอดปืดปันนี้คือสีจวดขนาด
ขายาวขนาดเลยเนาะ ถ้าว่าตอนเราอาหารดีวะขายาวแบบนี้เนี่ยวะ
เพิ่นแก่แห้งละอันนี้หัน
เพิ่นเหี่ยวแล้ว
ยาวสุดๆล่ะ
เหี่ยวแล้วขาเพิ่นเหี่ยวเพิ่นจะถอดง่ายโอ้ยปวกกินหมดเลยเด้ออันนี้ฮะ น่ะ ซูนกระลอยกระลอยออกแล้วนี่
ใส่ตะกร้าเลย
<laughs> บ่มีหม่องใส่แล้วตะกร้าล้น พี่ยับมาทางพี่
ปวกกินหมดเลยพอแต่ซูนล่มหมดเลยฮะดิ นี่แมงกินเห็นไหมคะ นี่
ใบโคนเพื่อนแมงกิน
โย
ว้าว อันนี้โคนบอ โคนบอยาวปานใด เต็มตะกร้าอันเนี้ยโอ้โห สองหมู่
โอ้ยยังบ่ได้เบิดอยู่
อืมเต็มเลย ทางนี้ก็เต็มหมด โคตรโพบักโมบักแตงคือเก่า
มันซับตีนเจ้าของเด้อพี่นายเอ้ย
ยังได้บัดนี่
อืม
น้องอิวไปฉีดวัคซีนมารู้สึก เหือดเหือไหลจังใดก็บ่รู้
ไม่เก็บเห็ดไว้ต่อ
ไม่เก็บเห็ดขนาด ขนาดไม่ได้เก็บน้ำหมูเลยนี่ <laughs> มาเดี๋ยวถือซอย ดอกนี้เอาได้อยู่นี่เนาะงาม หญ้าบังแบบนี้พี่น้อง
เต็มมือเต็มตีนเลย อือนั่นแหละดอกค่ะ
ดอกสุดท้าย อืม ไหนเบิ้ง ฟาดไผสิเอาซ่อใดเลือกเอาเลยจ้า งามขนาดไปบัดนี้เฮาสิเอาไปใส่ใส่ไปตะกร้าเฮาเต็มแล้ว
การรถนี่นะ
<laughs> ใส่ตะกร้ารถ เอารถมาหลายตะกร้าอยู่
เอาไว้นี่แหละตะกร้านี่ค่ะ
เอาบ่บ่เอามือบ่ <laughs> ทั้งตะกร้ารถทั้งตะกร้า อันนี้เต็มเลยจ้ะบัดนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะจ้า ได้ตั้งหลายละ คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า